ครับคุณพี่ครับที่เห็นนำเครื่องสักการะมาไหว้ในวันเนี้ย
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากอะไรครับ
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 15 นะคะพี่ก็มาขอพรท่าน คือได้ยินข่าวว่าเป็นรูปปั้นที่ติดสะพานใช่ไหมคะคือพี่ไม่ได้รู้จักครูกายแก้วมาก่อน แล้วพอดีเห็นข่าวใน TikTok แล้วก็ในข่าวต่างๆว่ามีรูปปั้นติดสะพานเป็นครูกายแก้วแล้วก็มาประดิษฐานที่นี่
ได้โชค
แล้วก็ที่ใกล้บ้านเราเนาะเราก็เดี๋ยวลองมาไหว้ดู
โอกาสถูกหวยคนน้อยนะ น้อยนะ
พอมาไหว้ปุ๊บก็ขอพรท่านว่าขอให้ ขอพรสิ่งนี้นะขอให้ท่านประทานพรนะ แล้วก็ผ่านไป1วันก็สำเร็จตามที่ขอไว้
หวยอ่ะไม่เคยถูกหวยแล้วพอคนมาถูกหวยในนั้นก็บอกว่า
แล้วพี่ก็บอกท่านว่าถ้าสำเร็จเดี๋ยวจะมาถวายผลไม้ถวายของหวานนะแล้วก็เลยเป็นที่มา
แล้วถ้าไปดูจริงมอง
ว่าวันนี้มาถวายแล้วพอดีวันนั้นเป็นวันที่16ก็เลยลองซื้อหวยทะเบียนรถ ที่ขนท่านมาดูที่ทะเบียนรถที่ติดสะพานนะคะปรากฏว่าก็ถูกหวยตามทะเบียนรถนั้นจริงๆก็เลยรู้สึกแบบว่าเอ้ยแปลกใจประหลาดใจว่าแบบ มันแบบมีปาฏิหาริย์เนาะเราก็เลยแบบมาถวายผลไม้ถวายเครื่องสักการะตามที่เราบอกท่านไว้ค่ะ
อย่างเงี้ยครับน่าจะใช้งบหลายสิบล้าน ซึ่งทางคุณชาญเนี่ยพร้อมสนับสนุนให้ 20 ล้านบาทนะครับส่วนอาจารย์หน่อยก็ที่เหลือท่านก็ต้องไปดำเนินการเอาเองทีนี้ผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าที่เนี่ยเราเข้าใจ ท่านมาร้องมาบอกเราเนี่ยเรายินดีนะครับ แล้วก็คิดว่านี่ก็คือสิ่งที่ทางโรงแรมถอยให้ ทางโรงแรมน้อมรับฟัง แล้วก็คิดว่าเราก็สร้างสิ่งที่ ปิดกั้นในสิ่งที่คนไม่ชอบ คุณจะได้ไม่ต้องดู นะครับ แต่ฝากนิดนึงทางองค์กรของท่านเนี่ย ถ้าท่านอยากจะแก้ไขปัญหาแล้วให้ลูกหลานเนี่ยสืบสานศิลปะวัฒนธรรม และพุทธศาสนาจริง ๆ ต้องไปดูตามวัดด้วย นะครับ ว่าตามวัดเนี่ยเป็นอย่างไร ในส่วนของผมผมน้อมรับแล้วยินดี แล้วก็ดีใจมากครับที่พวกท่านเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ช่วยกันดูแลครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นจดหมายที่
เดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับผม
มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นศิลปินตัวแทนที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่อะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่
พูดเลย ครับ ครับ
วันนี้ก็มาในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวฟังน้องฟิวนิดนึงนะคะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ได้ครับน้องฟิวครับ
ผมฟิวกิติกรนะครับดารานักแสดงนะครับในฐานะนะครับ
อันนี้จดหมายค่ะ
ดารานักแสดงในสภาวัฒนธรรมส่งเสริมวิถีพุทธนะครับแล้วก็ทูตวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธวิถีไทยนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วก็เรายัง เจตนารมณ์ของเราที่มาในวันนี้เรายังยืนยันนะครับยืนยันว่าถ้าเป็นไปได้เพื่อเอาออกได้ก็คือเอาออกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ผมมีความกังวลว่า ทุนนิยมนะครับทุนนิยมมันกำลังเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วเห็นพี่ๆนักข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะมีองค์ที่6มามี6องค์มาใช่ไหมครับที่มันจะไปกันใหญ่ครับเพราะว่าแน่นอนผมเป็นศิลปินดาราผมก็ในโซเชียลเนี่ยผมก็
ครับ
ดูหมดทุกที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่ามันกระจายไปเร็วมากถึงแม้คุณพี่บอกว่าจะปิดให้มันมิดชิดใช่ไหมฮะแต่ว่าโซเชียลของเรามันปิดไม่ได้นะมันปิดไม่ได้เพราะว่าทุกๆคนเวลามาเนี่ยกราบไหว้มากราบไหว้เนี่ยเราก็ต้องแชร์กันออกไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันกว้างมากจนทุกวันนี้ กระแสกายแก้วของเราเนี่ยมาไม่กี่วันแล้ววันนี้ทุกๆคนรู้จักหมดแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในถ้าปิดไปมันก็อาจจะแบบไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ ผมยืนยันนะครับว่า
ไม่
ผมไม่มีอำนาจ ที่จะไปบอกให้เขาเนี่ยย้ายออกไป
ใช่ที่บอกว่าเราขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งเสียงไงเพราะว่า
เราไม่มีอำนาจเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้เช่า
เรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเรากลัวทุกคนจะมากราบไหว้บูชาผีสางไปหมดอะไรเงี้ย
ก็อย่างเงี้ย ผมฝากน้องศิลปิน น้องต้องไปทุกวัด ไปดูตามวัดที่มีสิ่งที่มีอะไรที่ไม่ใช่ในพุทธศาสนาผมเนี่ยเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ทำสมาธิ
ครับ
ผมเดินในสายพุทธะ
ครับ
ถามว่าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องผิดไหมก็เป็นแล้วแต่คนชอบ ถูกไหมครับไปขัดต่อหลักพุทธศาสนาไม่แต่ถ้าอยู่ในวัดเนี่ยผมว่าไม่เหมาะ แต่นี่เป็นพื้นที่เอกชน น้องถ้าน้องจะรณรงค์อย่างนี้
ครับ
น้องต้องไปทุกวัด ไปเอาพญานาคออกไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่พุทธะออก
โอ้จริงๆผมว่าองค์พญานาคเนี่ยถ้าเป็นองค์เทพนะครับจริงๆผมอยากให้ทุกคนนับถือก็คืออย่างองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญานาคเนี่ยเป็นเทพที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ผมไม่ทราบไง ก็ในพุทธศาสนาไม่มี
ไม่มีแต่ว่าทุกคนกราบไหว้บูชาแล้วมันรู้สึกว่าภาพลักษณ์มันออกมาดูสวยงามกว่า
ก็อันนั้นเราเคยเห็นจนคุ้นเคยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยพี่ก็อยากฝากให้น้องในฐานะคนรุ่นใหม่ น้องก็ต้องเปิดใจของไม่ดีอยู่ได้ไม่นาน วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับงั้นผมฝากไว้แล้วกันว่าผมไม่อยากให้ทุนนิยมเข้ามานะครับมาครอบงำ
แต่ผมน้อมรับนะ ผมยินดี ก็ถือว่าทางโรงแรมเนี่ย
พระพุทธศาสนาของเราครับ
ถอยครึ่งละ ไม่สบายใจก็ปิด
ท่านประธานพูดแล้วกัน
นะครับ
ขอบคุณนะคะคือ
เรายังยืนยัน
ครับผม
ตกลงว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเราจะไม่ก้าวล่วงนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่ก็เบาใจ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องพุทธศาสนาแล้วมีคนมาเชื่อแบบนี้อาจจะผิดแต่ถ้าไม่เกี่ยวพุทธศาสนานี่เป็นความเชื่อในพราหมณ์ฮินดู
ครับ ใช่
หรือว่าอาจจะเป็นศาสนาพื้นบ้าน
อ่า ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่เขา อันนี้ของเรามาในนามพุทธว่าเรามาเตือนสติชาวพุทธเท่านั้นว่าให้บูชาได้เรื่องเทพเรื่องอะไรที่อยู่ในหลักของคัมภีร์ทางพุทธศาสนานะคะ
ครับ ครับ แต่ผมมีอีกนิดนึงนะผมเกือบลืม
ค่ะ